แต่เมื่อวานนี้ใครที่ไปตลาดนี้แตกตื่นกันใหญ่ เนื่องจากอะไรสองแม่ค้าค่ะสองร้านเลยนะคะ ร้าน gift shop ร้านหนึ่งร้านขายของเล่นร้านหนึ่งนะคะ ผลปรากฏว่าทะเลาะวิวาทกลางตลาด ไม่ได้ทะเลาะแค่แบบเถียงเท่านั้นนะคะ เอามีดไปแทงกันด้วย ก็เนื่องจากว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยค่ะเขาก็ขายของเขาอยู่ดีๆนะคะ ปรากฏว่าทางด้านของแม่ค้าที่เขาขายของเล่นเนี่ยค่ะ ไปขยับแผงร้าน gift shop คือคล้ายๆกับว่าจะกลับบ้านแล้วอะแล้วขยับกันไปยังไงก็ไม่รู้นะคะ เกิดการทะเลาะวิวาทกัน แล้วก็แทงกัน มีคนได้รับบาดเจ็บด้วย ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชุลมุนพอสมควรนะคะ เนี่ยคุณผู้ชมดูนะคะ นี่เป็นศึกระหว่างแม่ค้าด้วยกันเองค่ะ เห็นไหมคะ คุณนุสราอายุ สามสิบเอ็ด ปีเป็นคนเสื้อดำนี่เราทำให้ดูเห็นไหมคะเนี่ยมีคุณนุสรากับคุณจันทรานะคะ คุณจันทราในเสื้อเหลืองค่ะ เห็นไหมไปทะเลาะกันที่ลานจอดรถหลังตลาดนกคูกนะคะ ตลาดนกคูกอยู่ที่ตัวเมืองจังหวัดนนทบุรีตอนตีหนึ่งครึ่งที่ผ่านมาค่ะ ก่อนจะเกิดเหตุชุลมุนกันเนี่ยทั้งผัวทั้งเพื่อนเนี่ยไปช่วยกันห้ามจากนั้นก็มีคนร้องตกใจเลยเพราะอะไร จู่ๆค่ะเนี่ย คุณจันทนาเอามีดมาจากไหนก็ไม่รู้แทงเข้าไปที่หัวไหล่ซ้ายของคุณนุสราได้รับบาดเจ็บเลย แล้วมีดไปโดนแขนซ้ายของคุณสิริกัญญาอายุ สามสิบ ปีเป็นเพื่อนของคุณนุสราเจ็บไปด้วยอีกคนสรุปแล้วมีคนเจ็บสองคนนะคะ คือในคลิปนี้ค่ะ จะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดคือก่อนหน้านั้นจะเห็นได้ว่าผู้ชายเสื้อเทาๆกางเกงขาสั้นจะเดินไปหาผู้ชายเสื้อสีน้ำเงินซึ่งเป็นผัวของคุณจันทนาแล้วคุณจันทนาก็เดินตามหลังมาเมื่อกี้ที่เราเห็นกันนี่นี่นี่ภาพนี้อ่ะอีกคลิปหนึ่งให้คุณผู้ชมได้ดูเนี่ย ดูสิ คือเริ่มมีน้ำโหกันแล้วนะคะเห็นไหมเนี่ย มีการชี้มือชี้ไม้โบเบ้กันอยู่แบบนั้นจากนั้นคุณนุสราค่ะเดินเข้ามาในเฟรมกล้องทะเลาะกับคุณจันทนาเสียงดังสนั่นเลยนะคะแล้วก็เกิดเหตุการณ์ชุลมุนมีการแทงกันได้รับบาดเจ็บค่ะทีนี้พอเกิดเหตุวุ่นวายนี้ขึ้นมาแทงกันจนเจ็บตำรวจสภ.รัตนาธิเบศร์ก็เลยเชิญทุกคนยกเว้นคนเจ็บสองคนเนี่ยนะคะมาสอบปากคำยึดของกลางได้ก็เป็นมีดปลายแหลมหนึ่งเล่มค่ะ นี่มีดที่เห็นอยู่หน้าจอนี้นะคะคุณจันทนาคนที่ก่อเหตุบอกว่าไม่เคยมีปัญหาอะไรกับฝั่งนั้นมาก่อนแต่วันนี้หลังขายของเสร็จตัวเธอเองกับสามีแล้วก็ลูกสาวอายุสี่ขวบกำลังจะกลับบ้าน ตอนจะเอารถออกก็กลัวว่าจะไปชนแผงเหล็กของร้านคู่กรณีก็เลยเข้าไปขยับแผงเขาออกแต่กลุ่มของคนเจ็บบอกว่าไม่ต้องขยับไม่ต้องขยับแค่นี้ออกไม่ได้หรือไงแล้วปรากฏฝั่งนั้นก็เข้ามาหาเรื่องเธอบอกเธอก็ทนไม่ไหวหยิบมีดปอกผลไม้ไอ้มีดเล่มเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ที่อยู่ในรถเธอเอาติดรถมาด้วยก็กะว่าจะเอาป้องกันตัวเองค่ะเพราะเธอก็เห็นแล้วว่าพวกเขาตั้งวงกินดื่มกันอยู่กลายเป็นว่าเธอถูกรุมทั้งโดนจิกหัวโดนจับล็อกแขนเธอก็เลยตัดสินใจแทงเข้าไปเธอว่าอย่างนี้ยอมรับเลยแทงจริงป้องกันตัวนี่คือเหตุผลฟังดูค่ะ
ที่ชื่อแคทอะมาจับแขนอย่างนี้หนูขึงพื้นนี้เขาไม่สิทธิ์อะไรเขาเตรียมจะตีกันเต็มที่ให้อีแว่นมาตีหนูกับผัวจะชกอยู่ข้างผัวมันอยู่ข้างนี้แล้วผัวหนูจับกันหนูอยู่นี่ล็อกแขนหนูอยู่ข้างนี้แล้วหนูจะเอามือที่ไหนไป หนูจะเอามือที่ไหนไปแทง เสร็จแล้วพอผัวมันทำท่าจะชกนี้หนูก็เลยเอาแทงอีนี่ก่อนเพราะอีนี่จับแขนบอกหนูก่อนที่หนูจะแทงหนูบอกทำไมต้องจับทำไมต้องมาล็อกมีสิทธิ์อะไรมาจับแขนฉัน เรายังกูยังไม่จับมึงเลยหนูพูดอย่างนี้ยังไม่แม้แต่จะโดนตัวมึงเลยมึงมาจับอะไรจับอย่างนี้เอากล้องมาดูค่ะ
ส่วนสาเหตุนี่คือแค่แค่เราแค่ยกแผงออกเพื่อจะกลับบ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไม่ได้มีอะไรไม่ได้ไปอะไรเรื่องอะไรกันเลยกระทบกระทั่งเลย
อืมคนทำมาหากินด้วยกันเนาะไม่น่าจะมาเสียเวลาเรื่องแบบนี้เลยแล้วเจ็บตัวด้วยอ่ะคุณลุงอรุณคนนี้ค่ะที่เห็นหน้าจอนะคะเป็นเพื่อนของคนเจ็บเขาก็บอกว่าเขาอะวันนั้นก็ได้ยินเสียงทะเลาะกันเหมือนเพื่อนอะทะเลาะกับฝั่งนั้นอยู่นะคะเขาก็เลยเห็นว่าอ่ะทะเลาะกันแค่แผงเหล็กกั้นรถอะ มันก็ไม่น่าจะทะเลาะกันหรือเปล่าเขาก็เลยไปบอกว่าพี่ถ้าอยู่กันไม่ได้ก็ออกไปนะฝั่งนั้นเขาก็ทำท่าไม่พอใจแล้วผัวของพี่ผู้หญิงก็เลยปรีเข้ามาหาเขาก็เลยยกแขนขึ้นมาแล้วก็บังไว้แล้วก็บอกว่าตัวเขาไม่ได้มีอะไรกับพี่นะแล้วเขาก็ไปหยิบมีดมาเลยแล้วก็โวยวายโวยวายแล้วก็แทงเลยอันนี้เป็นคำให้การของคุณรุ่งอรุณนะคะทีนี้ตำรวจก็เลยต้องแจ้งข้อหาคุณจันทนาฐานทำร้ายผู้อื่นค่ะ จนเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บแก่กายหรือว่าจิตใจนะคะแล้วก็ข้อหาที่โดนไปก็คือพกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรด้วยนะคุณพี่เสื้อเหลืองโดนไปนะคะสรุปแล้วเนี่ยก็ไม่รู้ว่าทะเลาะกันเรื่องแผงอะไร คนที่ก่อเหตุบอกว่าแผงขายของส่วนเพื่อนคนเจ็บบอกว่าแผงเหล็กกั้นรถก็เลยไม่รู้ว่าตกลงมันเป็นแผงอะไรกันแน่เพราะว่าพูดก็ยังไม่ตรงกันแล้วคนเจ็บเนี่ยคือตอนนี้รักษาตัวก่อนนะคะเพราะว่าโดนแทงไปอะค่ะมีคนเจ็บด้วยกันสองคนนะคะแล้วขายของด้วยกันทั้งคู่อ่ะขายคนละประเภทกันอีกคนขายของเล่นอีกคนขาย gift shop อย่างเงี้ยนะคะ ดูแม่ค้าที่เขาขายของเล่นเนี่ยก็คว้ามีดเข้าไปแล้วก็ไปแทงแม่ค้าขาย gift shop คือเอาจริงๆนะ มันก็เกิดปัญหาขึ้นมาเพราะว่าเจ็บตัวด้วยแล้วก็ไม่ได้ทำมาหากินนะคะก็ต้องค้าต้องขายกันอย่างเงี้ยใช่ไหมหยุดงานกี่วันน่ะอีกคนนึงไม่ได้เจ็บแต่ขึ้นโรงพักอ่ะแล้วก็โดนข้อหาไปอีกมันได้ไม่คุ้มเสียนะคะเนี่ย
เสียเวลาเปล่าๆ
ใจเย็นๆจริงเสียเวลาเสียเวลาทำมาหากินในของแท้เลยค่ะ
<chuckles>